สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมดีต้อนรับสู่รายการ Game Review Thailand กับผมนะมอร็อกเกอร์นะครับผมอ่าแล้ววันนี้เราจะมาได้กันดูพี่ช่วง Half-Life Source กันต่อเลยนะครับผมนะตอนนี้นะเราก็เอ่อมาอยู่กันที่ดินแดนที่แบบ พิศวงอีกแล้วนะครับผมคือผมก็เดาไม่ออกแล้วว่ามันเอ่อว่าทางข้างหน้านี้มันจะเป็นยังไงคือผมก็แบบ ชักไม่ แม่งพากูไปเริ่มสักไกลเฉยชิบหายโอเคเอาใหม่ฮะโอเคอ่าละมานี่เราต้อง save ไว้สักหน่อยแล้ว นะ เสียง sound มันมาแล้วครับผมกะจะเอาแบบให้มันดูเป็นเกมสยองขวัญเลยหรือไงเนี่ยนะประมาณนั้นนะผมนี่อ่ะเฮ้ย เสียงคนเอ้า มันคืออะไรอ่ะ ฮะ เอ้นี่มันคืออะไรอะ เราได้ยินเสียงเอ่อพวกด็อกเตอร์พวกคน เอ่อพวกอะไรต่างๆนานา นี่มันคืออะไร เอาละครับเราจะเข้าไปแล้วนะครับเข้าไปแล้วนะครับเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วโอ้ เอาแล้วไง ลุ้นกันอยู่ที่ไหนโอ้โห โอ้นี่มันบอสนี่หว่าอะไรนี่แลนด์มัน ไม่อยากเชื่อเลยกูมาถึงนี่ได้ไง กูกูกูจะต้องมาสู้กับตัวนี้เนี่ยนะพูดไปเล่นพูดไปเล่นไปอะไรกันอาวุธกูมีแค่นี้เนี่ยแล้วจะกูสู้กับพวกนี้มาไปแล้วโอเคโอเคโอเคตั้งสติตั้งสติก่อน เอาละเราต้อง ทำตามแผนเอาไว้เออมีเองส่งกระแสไฟฟ้าเดี๋ยวนะเราต้องทำลายนี่ก่อน เออ มันต้องใช้อาวุธเนี่ยอ่านี่ แต่ว่ากระสุนปืนนี่มันมีไม่พอ อืมอีกอันนึงอีกอันนึง เวน ไปหากระสุนมาได้จากไหนอีกเนี่ย เฮ้ยบ้าชิปเลย เซฟก่อน โห เอาแล้วไงของจริงแล้วของจริงแล้วงานนี้ไม่แม่งไม่ไม่ใช่ขี้ๆแล้วของจริงเลย โอเคโอเคค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอาละเดี๋ยวนะขอหิวก่อนเฮ้ยเฮ้ยไม่เอากูไม่อยากมาตรงนี้ มันเป็นมิติที่แสนชั่วร้าย โอ้กระสือกระสือมาความเลยโอ้โหเอาไปเอาไปกูตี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 กูโอ้โหแม่งลุมกันไอสัตว์สามัคคีชุมนุมอีกที่ไหม โอ้โห เออเอ้ยเอายิงกระสุนแต่อืม มึงจะบินไปไหนมึงจะบินไปไหนมึงจะไปไหนเสือกติดอีกเอาทีนี้ ยังไงยังไงครับยังไงฮะมึงมึงอืมอืม มีกระสุนให้กูหน่อยไหมครับไหนๆกูมาทั้งทีขอกระสุนหน่อยแล้วกันนะครับมีไหมครับ ให้ตายเถอะเสียงมันชักน่ากลัว ผมอึ้งไปเลยนะหลังจากที่เอ่อเจอเจ้าบอสเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราเจอบอสแล้วโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ โอ้โหแบบ สุดยอดเลย ในที่สุดแล้วก็ มาถึงเจ้าตัวบอสนี่จนได้ นะเราก็ต้อง ใช้ความรู้อ่าใช้ความรู้ที่มีในการกำจัดบอสตัวนี้นะครับผมนะ ก็ ก็เอ่อไปลุ้นกันเลยดีกว่านะแต่ตอนนี้ก็ขอออกไปจากที่นี่ก่อน โอเค ถ้ามีอาวุธปืนนี้อีกเยอะๆมันก็ดีมากเลยอะ ขึ้นไงต่อทีนี้โอ้ชอบ ฟืบนี่มาแล้วเอาแล้วครับโอเค เตรียมพร้อมเตรียมปืนไว้พร้อมนี่ปืนนี้มันจำเป็นในการที่จะเอาไปฆ่าบอสเลยล่ะ เอาแล้วกูมาแล้ว อืม ต่อไปแล้วก็ไปโจมตีมันทางข้างบนนะ โอ้ เออเออ เอาใหม่เลยใช่ไหมโอเค เอาใหม่โอเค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 ยิงยิงยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆ มันกระแสไฟฟ้ามันมาแล้วกระแสไฟฟ้ามาแล้วกระแสไฟฟ้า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 อย่าเพิ่ง มันปล่อยเร็วด้วยวะ อะไรอ่ะจะปล่อยเร็วด้วยโอ้เจ็บก่อน ว้าว อืมไม่มีของเลยครับเดี๋ยวนะเรามันไปที่หนึ่งเออเออมีของนี่ว่ะ อ๋อเอออุ้ย นี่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 ทำไมมันลงช้าจังวะเร็วสิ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 เฮ้ยเร็ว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  อ้าวกระสุนไม่มีอืม เอ้ยยิงแม่งกลางกระบาล เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกูเกลียดกูเกลียดไปแล้วกูไม่เอากูไม่เอาเอาไปเอาไปไกลๆเอาไปไกลๆไม่เอา มึงยังตามกูมาได้เว้ยอ่ะอ่ะนี่นี่อะไรกันทีนี้ นี่อะไรอ่ะฮะเฮ้ย โอ้มึงอีกแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะเผื่อเรามาเก็บข้าวของไงเออมาเก็บพวกกระสุนกระสุน อืม อ่า อันนี้ครับ เราจะไม่ทำเฟลนี่มันด่านสุดท้ายแล้วนะมันจะธรรมดาเนี่ยโอ้โห เอ้ยตูกูตูกูเอ้ยกูต้องขึ้นไป โอเค อืมมัน จะยากไปไหม โอเค อ่าไปแล้ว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 อ่าเอ้ยอย่าล่วงอย่าเพิ่งล่วงโอ้ยไม่ได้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 ไอ้ อ๋อเฮ้ยอะไรโอโอเคโอเคมาอีกแล้วโอ้โหมึงมาเร็วมากมาเร็วเอ้ยโจมตีที่หัวมันโจมตีที่หัวมันอ้าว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 ยังไง เฮ้ยเฮ้ยมันจะส่งกระแสไฟฟ้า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  กูมาแล้วกูมาแล้วอ่า โอเคครับเหมือนเดิมครับเช่นเดิมครับยิงที่หัวปุ๊บ ไม่โดนเว้ยยิงที่หัว จุดอ่อนมันอยู่ตรงนี้อ้าวไม่ ไม่ไม่ไม่เอ้าเจ็บเป๋ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยเชียร์แล้ววะ ไม่ยิงไม่โดน อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเล็งที่หัว โป้งอ่า ยังไงต่อครับยังไงต่อครับ กระสุนหมดเลยกระสุนหมดเลยเดี๋ยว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  ไอ้โอเคกู save แล้วกูก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วทีนี้เอาละเอาละเอาละไปไปไป เฮ้ยมีรอบสองโอ้มีก๊อกสองไอ้ส้นตีน อ้าวปืนนี้โอเคโอเค ยิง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  ไม่เอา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 ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบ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 วิ่ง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 อุ้ยเกจำไปละใครจะกระโดด มาอีกที่แล้วทีนี้ โอ้โห หวังว่าคงจะไม่เจอกระสือนะ จะเจอไอ้พวกช็อตไฟฟ้า อ่า ไม่โดน ไอ้ไฟไม่โดน ไม่โดน ไปทางไหนต่อดีเอ่ย อืม เดี๋ยวนะ ขอยื้อก่อน โอเค ปึ๊บปึ๊บ โอเค น้ำอมฤต เออ ใช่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 นั่นคือสิ่งที่เราจะสามารถ อ่า ที่สิ่งที่จะทำให้เรารอดไปได้ คือน้ำอมฤต อือหือถ้ากูตายตะกี้นี่กูไปเกิดตรงนู้นเลยนะ โอ้โห เฮ้ย แต่ก็ยังดีฮะ ลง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  เออ อันนี้คือข้อดีที่เรา เอ่อ ที่มันส่งตัวเราวาร์ปมาที่นี่นะครับผม เราก็แวะมาเก็บอาวุธพอดีเลยอ่ะ อ่า นั่นคือข้อดี โอเค แล้วเราก็ฮิวไปด้วย แล้วเราก็เตรียมกระสุนกระสุนไปด้วยครับ ตอนนี้นะ ปืนธรรมดามันทำอะไรมันไม่ได้ นอกจากต้องใช้ปืนพวก เอ่อ อะไรที่มันเกี่ยวกับระเบิดหรือปืนอะไรที่มันแรงๆนะครับผม เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นปืนฉีดน้ำหรือปืนส้นตีนอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็ เอ่อ ปืนยิงบาซูก้านะครับผม ไอ้พวกนี้มันจำเป็นมากเลยนะครับผม ส่วนไอ้พวกที่เหลือก็โอเค ก็ไม่มีอะไร เอาไปยิงพวกแบบพวกกากๆนะครับผม ไอ้พวก เอ่อ ตัวลูกน้องธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ เออ แต่เราก็ต้องเด้งขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะ มันมีของอะไรให้เราเก็บหรือเปล่าเอ่ย อืม ไม่เนียนครับ ไม่เนียนครับ ทำเป็นนิ่งครับ ทำเป็นเนียน โอเค หมดแล้วนะ เราก็จะไปเด้งจากทางนี้ขึ้นไปบนนู้น โอเค เอาใหม่ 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 อ่า save ก่อนครับ ขึ้นไปเลย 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 วู้ อ่า ได้ด้วย save อีกรอบหนึ่ง โอเค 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 มาแล้ว เอาละ มา ขอมั่งเอ้ย ไอ้ส้นตีน เอ้ย จะทำอะไร โอ้โห มาทีละ มาทีละเม็ด มาทีละเม็ด ฟึบ มันโดนได้ไงวะ โอ้โห แม่งกระแสไฟฟ้ามันแรงเว้ย โอ้โห อะไรวะ หลบเสานี่คงจะไม่ work ว้าว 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 เอาละ นี่เลย เผา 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 ตายซะ ตายซะ ตาย ตายซะ โอเค โอเค ตายยัง ตายซะ เฮ้ย ตกใจจีแมน มาเอา
Gordon Freeman in the flesh. Or rather, in the hazard suit.
อ๋อ นี่เราอยู่ที่ไหน เนี่ยแล้ว
I took the liberty of relieving you of your weapons.
จีแมน ทำ มาทำอะไรที่นี่
Most of them were government property.
แล้วเรากำลังจะไปไหน
As for the suit, I think you've earned it.
เอ่อ นี่เขากำลังจะบอกอะไรกับเราอ่ะ อ๋อ นี่มันสม
The border world, then, is in our
สมรภูมิ
For the time being,
นายมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่อง นี้แน่เลย
thanks to you. Quite a nasty piece of work you managed over there.
ตอนนี้ ฮะเหมือนจีแมนกำลังจะบอกเรื่องราวเอ่ออะไรบางอย่างนะฮะ
I am impressed.
ฮะใครฟังออกก็แปลเอานะครับ คือผมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราสามารถ
That's why I'm here, Mister Freeman.
รอดออกมาได้
I have recommended your services to my
เราสามารถ ทำลาย ไอ้เจ้า เอ่อเจ้าบอสนั่น
employers, and they have authorized me to offer you a job.
เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดเลย
They agree with me that you have limitless potential.
โอเคครับ ก็ฟังเขาพูดก่อนนะครับ เผื่อสิ่งที่เขาอ๋อ โอ้ นี่
You've proved yourself a decisive man, so I don't expect you'll have any trouble deciding what to do.
นี่กำลังจะพาเราไปไหน เนี่ย เอ่อ จะพาเรา ไปอีก เอ่อ อีก
If you're interested, just step into the portal and I will take that
ที่ที่ไหนเอ่อยังไง อะไรเอ่อ
as a yes.
โอ้โห นี่มัน time machine ชัดๆเลย
Otherwise, well,
โอ้ ให้ตายเถอะเพื่อน
I a battle you have no chance of winning.
ให้ตายเถอะจี แมน นี่แบบ
Rather an anticlimax after what you've just survived.
ไม่รู้นะว่า G-Man เป็น ใครนะผมไม่ เคยค้นข้อมูลเกี่ยวกับเอ่อผู้เอ่อเขาผู้นี้ครับเขาเป็นชายปริศนานะครับผม คือผมก็ไม่รู้ฮะ ว่าเขาคือใคร
Time to choose.
มันจะให้เราเลือกฮะ อืม ก็ไม่รู้จะเลือกอะไรแล้วกูคงจะต้องไปแล้วสินะ เพราะ
It's time to choose.
โอเค นี่คือเวลาที่เราจะต้องเลือกแล้ว โอเค มันก็คงจะมีเอ่อเอ่อทางเลือกทางเดียวนะที่เราจะต้องเอ่อ ไป ปฏิบัติการกันต่อนะครับผม
Well, it looks like we won't be working together.
อะ อ้าว อะ
No regrets, Mister Freeman.
อุ้ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอะอะไร อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว ตะกี้ผมเลือกช้าไป เราก็เลยกลายเป็น ไม่รู้นะ เรามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพวกสัตว์ประหลาดนั้นด้วย ก็เราเป็นบุคคลที่ปฏิเสธข้อเสนอในการว่าจ้าง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ มาลองดูตอนจบอีกแบบนึงครับว่าผมเอ่อถ้าเกิดว่าถ้าผมเลือกอ่าอ่าไปทำงานว่าจ้างจากไอ้
Time to choose.
G-Man เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ โอเคครับไปลองดูกันเลยนะครับผมกูไปแล้ว
It's time.
โอเค สถานะเป็นไงครับ ได้รับการว่าจ้างอยู่ในระหว่าง
Wisely done, Mister Freeman.
รอการมอบหมาย
I will see you up ahead.
แสดงว่า G-Man เป็นคน มอบหมายงานให้เรา แล้วเราก็รับ งานจากไอ้ G-Man อ่ะอ้าวจบเลยอ้าว แค่นี้ใช่ไหม แค่นี้ใช่ไหม โอเค Are you serious? Oh my god <laughs> ให้ตายเถอะเพื่อนว้าวอ้าวอ้าวว้าวอ้าวจับแล้วไว้จับแล้วไว้ว้าวว้าว จบแล้วจบแล้ว จบแล้วจบแล้วจบแล้วโอ้โอ้โอเค นี่แหละคือ การจบที่ดีที่สุดก็คือการที่เราไปเลือก นะฮะจากที่ไอ้เจ้า G-Man มันว่าจ้างเรา นะเราก็รับงานจากมันโอเคนี่ก็คือเส้นทางที่จะนำเราไปสู่ภาคสองนะครับผมนะก็ โอเคเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าผมจะแคสจบได้เกมแล้วโอ้โหไม่อยากเชื่อเลยนะไม่อยากเชื่อจริงๆนะโอ้โหแบบสุดยอดเลยอ่ะตอนนี้ก็ นะโปรเจกต์ Half-Life Source ก็ ผมจะต้องขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับผม ผมตอนนี้อ่า ตอนนี้ผมก็ต้องคงจะต้องขอปิดโปรเจกต์นะ Half-Life Source ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ ก็โปรเจกต์อื่นๆจะมีเกมอะไรมานำเสนออีกก็เอาไว้เราติดตามทีหลังแล้วกัน อ่านะต่ออ่า ตอนนี้ก็คงต้องขอจบการเสนอรายการเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันมากๆเลยนะครับผมก็นะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่อ่าคอยติดตามเกมนี้กันมาโดยตลอดนะครับผมก็ขอบคุณมากนะท่านผู้ชมฮะทุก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 ท่านเลยนะครับผม นะผมก็ดีใจที่ผมแคสจบนะท่านผู้ชมก็อาจจะสนุกอ่าไปด้วยนะครับผมก็ดีใจดีใจละอ่ะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอเอ่อเอ่อกับผมนะหมอร็อกเกอร์ก็ต้องขอจบการเสนอรายการเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ